กรมอุตุนิยมวิทยา ประกาศแจ้งเตือน พายุโซนร้อนโนอึล ทำให้เกิดฝนตกหนักถึงหนักมาก ในช่วงวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ กันยายน มีผลกระทบกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือตอนล่าง และภาคกลางตอนบน ขอให้ประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวเตรียมรับมือกับน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ฟ้าผ่า และลมกรรโชกแรง กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแจ้งเตือนพายุโซนร้อนโนอึล ทำให้เกิดฝนตกหนักถึงหนักมาก ในช่วงวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ กันยายน มีผลกระทบกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือตอนล่าง และภาคกลางตอนบน ขอให้ประชาชนในพื้นที่ดังกล่าว เตรียมรับมือกับน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ฟ้าผ่า และลมกรรโชกแรง